คือรายการวันไม่ว่างแต่ตูว่างนะครับโอ้ดูทำกินสิครับ เท่จังเลยนะน้อง นี่ก็คือสระน้ำหลวงนะครับเออสระน้ำใกล้ ใกล้ๆกับวัดเขาวังทองนะครับที่พวกเราอยู่ เมื่อวานนะครับเราพาไปดูป่ายางอุโมงค์ป่ายางลงชาติและก็
ให้มา
วันนี้มาให้อาหารปลากันครับ
เออ สนามสุ เออให้อาหารปลากันครับ เพราะว่าเมื่อวานเราแหกกฎไปตกปลานะครับแล้วก็เลยเอาขนมปังให้อาหารปลานะครับ
ไปไปฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ไม่มีปลาครับ
Okay.
โอเคครับมองตรงหัวมุมนี้นะครับ ใครที่เคยมาเที่ยววัดเขาวังทองมาเที่ยวแต่ก่อนนั่นไงครับปลาอย่างเยอะเลยครับ
นั่นนะครับปลาครับ
ขนมปังนี้ต้องเป็นของกูคนเดียวนะครับ
นะครับดูดูดู
ลงมาครับ
นั่นไงครับ
หยุด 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 หยุด
โอ้ย
เขาแกล้งไงจะแต่ลงลงน้ำนะ
มาดูปลาครับมาดูปลาลงมา
ลงมาเลยครับกล้อง
ตากล้องไม่ลงมา
ห่วงกล้อง
ตากล้องเป็นแมว มาดูครับมาดู
แต่ว่ามีศักดิ์ความศักดิ์สิทธิ์มาก
นี่ครับใครกล้าไม่ถึงอาจจะตายได้นะครับใครกล้าไม่ถึงอาจจะตายได้
นี่นะครับผมจะเล่นน้ำเลยนะครับ
โอ้นั่นมันซิกแพคหรือวันแพ็คเนี่ยหรือว่าไขมันแพ็คนะครับ
น้ำใจเย็นไปเหรอครับเดี๋ยวก็เน่าอีกเหรอครับ
ออกครับออก
ออกเลยครับ อย่าไปเล่น
อืมเหมือนขี้เต่ายังเลย ครับดูครับ หนึ่ง
ผมว่าเขาไม่กล้าโดดแน่นอน
สอง
สอง
สามไปแล้วครับไปแล้วครับ
สาม เล่นไหมเล่นไหม เล่นไหม
ตากล้องครับตากล้องครับผมจะตกปลาแล้วนะครับ
ครับ
นี่
โอ้ยเด็กนี้ตกปลาเว้ยรู้จักตกปลาหาปลากิน
ดูนะมีสายที่ไหนแล้วครับสายอยู่ตรงไหนแล้วครับเนี่ยไม่มี
ดูครับ
รู้จักตกปลาหาปลากินเว้ย
ดูครับมันไม่กล้าเล่นกันนะครับอืม
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ
หนึ่งสองสามไปแล้วครับ
สอง
กลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้านครับ
เฮ้ยล้อเล่นเล่นด้วยกันโอ้
เล่นแม่บอล
นั่นนะครับว่ากล้อง
ให้ผมหน่อย
เล่นไหมครับ
โยนรองเท้ามาให้ผมหน่อย
เล่นครับ
กล้องวิดีโอที่ผมถ่ายครับไม่ใช่กล้อง GoPro นะครับเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือครับซึ่งไม่สามารถลงน้ำได้ถ้าเราลงน้ำขึ้นมา โทรศัพท์กูก็ตายสิครับอี
โดดครับอย่าเพิ่งโดด
ออกไปก่อนครับ
โดดมาเลยครับโดดมาเลย
อยากได้
โทษนะครับหันมาแก๊กท่าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำหน้าปกคลิป แก๊ก
อย่าอย่าถ่ายหัวนม
อ่ะ แก๊กท่าหน่อยครับผมจะทำหน้าปกคลิป
เออพี่ต้นลง
เออไม่
ไอซีก็ได้ซีก็ได้
ลงมาใต้น้ำเลย
ผมหลง
อุ้ย
ออกไหนครับออกไหนครับออกไหนครับไหนครับออกไหนครับ
จะอ้วกอะครับพี่น้อง
มาเลยครับลงมา
กระโดดครับ
ทุกคนครับเก๊กท่านะครับเดี๋ยวผมจะทำหน้าปกคลิปนะครับ
นี่ผมเคยว่ายน้ำข้ามสระนี้ด้วยนะ
ออกหน่อยออกหน่อยครับผมจะกระโดดครับ
ลงมาเลยครับลง ลงมาเลย
แม่งไม่ถูก
เก๊กท่านะครับผมจะทำหน้าปกคลิปนะครับ
ลงมา ออกไป
ประจานให้ชาว YouTube รู้กันทั่วหน้าเลยครับ
พี่เมย์ครับออกหน่อยครับรบกวนออกหน่อยนะครับ
เราเป็นตากล้องตากล้องจะไม่เปิดหน้า
ลงมาเถอะ
โอ้ตากล้องจะไม่เปิดหน้า โอเคครับ
มันไม่ถึงมันไม่ถึง
ตากล้องจะไม่เปิดหน้านะครับ
ตากล้องเปิดหน้าไม่ได้
ภาษาใต้นะครับ แปลว่าตากล้องจะไม่เปิดหน้า
ลงมาเลย
เอา ป้อน ป้อน เอามา
น้ำลึกน้ำลึกมึงว่ายน้ำไม่เป็นอีก
เออน้ำลึกครับ
ไอ้สีว่ายน้ำไม่ใช่ปีน
เป็น
ว่ายน้ำไม่เป็นครับ
มาเลย
โอ้ยเถียงกันไปมาครับระวังคลิปผมติดเหลืองนะครับ
ไปกระโดดมาเอออยากไปกระโดด
โดนเลยครับพี่น้อง
ไม่กินน้ำตื้อๆนะคุยโบ้ไป
เฮ้ยตารางว่ะ อย่าพูดภาษาใต้
แล้วก็อย่าพูดคำหยาบนะครับ
ใช่เหรอ
ผมเข้าใจครับว่านี่คือภาคใต้นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
ใส่กิ้ง
เอาพูดมาจริง
ดูสิเด็กน้อยยืนแก๊กท่าอยู่ได้วู้
บอกน้ำเยอะเลยเดีย
มาเด้งเลยไหม ให้ว่ายน้ำอยู่ข้างล่างที่ครับมา
นี่ครับมาจะว่ายน้ำไปกันนะ
เหนื่อยนะบอกก่อน
ดูนะครับเดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไป
เฮ้ยคุณบอลไอ้นี่ก็ควรลอกเลียนแบบนะครับมาเล่นน้ำในที่สาธารณะนะครับ
เหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อยกันเลยบอกไว้กันถึง
ดูนะครับมันจะว่ายไปกัน
เออไปนะ
เอ้ย ดิน ดินโคลนดืดตึง
ใจเย็นเว้ยใจเย็น
แต่คิวระวังแต่คิวกินขาดนะครับ
ระวังเว้ยระวังเว้ยใจเย็น
ระวังนะครับใจเย็นครับโอ้โห
เส้นทางอย่าไกลนะไกลนะ
โอ้ถ้าเราจะไป
เฮ้ยอย่าว่าแกกันเดี๋ยวมันตีกัน
ถ้าถ้าเราจะไปก็ ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวกลับเร็วอ่ะ
ลง
ตายมึงอย่ามาอะไรสิ
โอ้ดูเหมือนว่าเวลาก็จะหมดแล้วนะครับ
ตายมึงก็มาละ